ทีนี้หลักการของความเสื่อมความแก่เนี่ยมันคืออะไรฮะใน
โอเคได้
สิ่งมีชีวิตมนุษย์เนี่ย
ขอเล่าเป็นเชิงประวัติศาสตร์แล้วกัน
ได้ครับ
คือเมื่อกี้เราใช้คำว่าตอนเปิดรายการน้องเผือกใช้คำว่าสัจธรรม
อือฮึ
เราคุ้นเคยไหมอริยสัจสี่เกิดแก่เจ็บตาย
อืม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  เกิดแก่เจ็บตาย
แต่ในธรรมชาติเนี่ยมันมีสิ่งมีชีวิตที่ มีกลไกการแก่ต่างไปจาก ต่างจากที่เราคุ้นเคยแล้วกัน
ครับ
เอาง่ายๆเวลาเรามองไปในธรรมชาติเนี่ย
ฮะ
อายุไขของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อ่าใช่ครับ
มันมีแมลงที่เกิดมา5นาที
อือฮึ
ผสมพันธุ์แล้วก็ตาย
อือฮึ
ถูกป่ะปกติสมัยก่อนเลยเนี่ยเวลาพูดถึงความแก่คนจะบอกเอ้ยมันธรรมชาติแบบเหมือนโต๊ะซื้อมาเราตั้งทิ้งไว้มันก็เสื่อม
อืม เดี๋ยวมันก็เสื่อม
ไอเดียนี้จริงๆมันผิดตั้งแต่แรกแล้วหมายถึงว่า
อืม
มันค่อนข้างชัดเจนว่ามันไม่ถูก
อือฮึ
เพราะว่าเด็ก7ขวบกับเด็ก5ขวบเนี่ย7ขวบเนี่ยอยู่นานกว่า
อืม
หรือเด็กอายุวัย13เนี่ยอยู่นานกว่าเด็ก5ขวบ ถามว่าร่างกายของเด็ก13เนี่ยเสื่อมกว่าเด็ก5ขวบหรือเปล่า
อืมก็อยู่ในวัยเจริญเติบโตอยู่
ใช่จริงๆยังไม่ทันเสื่อมจริงๆอาจจะแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำ
ยังไม่ทันเสื่อม อืม อือฮึ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
คือหมายถึงว่ามันมีความแข็งแรงมากกว่าสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่า
อืม เหมือนมันอยู่ในช่วงถ้าที่ผมเข้าใจคืออยู่ในช่วงของกราฟที่กำลังขึ้น
มันก็จะมีช่วงที่ค่อนข้างหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มขาลง
ครับใช่ครับ
ทีนี้พอเรามองแค่นี้มันพอจะเห็นแล้วว่าไอ้เรื่องของความเสื่อมมันไม่ใช่แล้ว
อือฮึ
เพราะอะไรเพราะสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันมีกลไกที่จะ maintenance ร่างกาย
อืม
ที่ต่างไปจากสิ่งไม่มีชีวิต